จริงๆนะ เราไปแกะกันไหมไปดู สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ยายไหมก็ได้ของที่ว่าท่านจุติไกรฤกษ์ได้ส่งมาให้ยายไหม มีอะไรบ้าง ถึงแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์จ้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินี ตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ชุด การอ่านการเขียนภาษาไทยของอีหลา อีหลาขอบคุณหรือยังคะ
Oui, ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูชอบมากๆเลยใช่ไหมลูก
มันสวย
มันสวยค่ะป๊าป๊าสีชุลีนะ
C'est très joli.
วิเทชุลีมีหนังสือการอ่านการเขียน เป็น ภาษาไทยจ้ะเยอะมากเลย
Très joli.
<laughs> อีหลา
มันใส่อันที่เขียน
ไม่เขียนตรงนั้นเลยลูกตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีเป็น นี่จ้ะ เป็นกล่องสวยงามเลยป๊าป๊าดูอาบามีหน้ากากด้วยอู้หน้ากากสวยละมัส
Ah oui.
วิไทยแลนด์
Regarde, là j'ai une pomme.
C'est pour Élise, ça?
เออของเอลิสนะเนี่ยของเอลิสอุ้ยเอลิสจะได้มี
Non?
Papa, regarde, là j'ai une pomme, là j'ai
เพิ่มไง ลูก หนูมีหน้ากากแค่สามมันเอง
Non. Oui,
<laughs> เดี๋ยวก็ซักเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ซักเดี๋ยวก็ใส่อยู่
Ils sont très beaux les masques.
นี่ไงอุ้ยละมัสเอลิสดูดูป๊าป๊าดูสวยมากเลยนะอุ้ยของนู่นของผู้ใหญ่นู่นสิสิผู้ทัว
Hein?
ผู้ ทัวอุ้ยผู้ทัวใส่ได้เนี่ยของผู้ใหญ่
C'est pour moi?
มีหน้ากากเป็นรูปลายไทยไทยไทยแลนด์นะจ๊ะไทยแลนด์ป๊าป๊าเป็นผ้าขาวม้าเห็นไหมสีชุลีนะ
Très joli. Très très joli.
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งพึ่งอันนี้มีกางเกง
Papa, cadeau, regarde.
อ่านี่ของอีลา
<laughs>
Papa, c'est ton pantalon.
มูลนิธิเวชดุสิตแจกหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันเด็กจากการติดเชื้อ
Rocky. Ton, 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 ton.
สวยมาก สวยมากร้านหน้ากากมีปัสการสิคุณเอลิส
<laughs> Non, c'est pour moi ça.
เออสาระ
<laughs> Oui.
ผ้าขาวม้า for you
Pour moi, ouais. C'est pour je me suis là.
อุ้ยว่าล่ะนิ่มๆมากเลยนี่วางไว้
Eh ben, qu'est-ce qu'il y a écrit là?
นี่จ้ะ มวยไทย boxing
Boxing.
boxing ไทย
Hmm.
อันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ต
Tous mes préférés, Max.
อย่างหนาเลยจ้ะยังไหมใส่ไปขายของได้
Ah oui? C'est quoi?
พอดีตัวเลยจ้า
Je vais le mettre.
แล้วป้าป้าเม็ด
<laughs>
สวยมากเลยลูกเห็นไหมพอดีตัวเลยค่ะชอบแบบนี้นี่
Oh.
ไทยแลนด์ชอบมากๆเลย นี่ก็ไทยแลนด์ แล้วก็ผ้าพันคอ
Oh, de ma vie.
ไทยแลนด์เหมือนกันจ้านี่เห็นไหม
Oh my God.
อุ้ยอุ่นดีนะเนี่ย ใส่เลย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊า
Tout.
เดี๋ยวป๊าป๊า comme ça. Non. Pascal fait fait comme ça.
Attends, on peut se battre.
โอ้ชอบมากนี่
Putain, je me suis un peu pas subtil.
สวยมากเห็นไหม
Et moi?
สวยมากอุ้ย
Oh.
อื
Je suis plus grande que vous tous.
ม เอ
Oh, la champion.
อ สวยเอออีหลาก็ชอบใช่ไหมคะ
หนูชอบมากๆค่ะ
มีอะไรมั่งลูก มีเยอะแยะเลยนะ
เยอะ
เดี๋ยวแม่จะช่วยหนูเขียนภาษาไทยแล้วก็อ่านภาษาไทยให้ฟัง โอเคไหมคะอืมขอกราบขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ
ๆค่ะ
ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวสำหรับเสื้อตัวนี้ถ้าเกิดเอ่อไม่หนาวมากเดี๋ยวยังไงก็จะใส่ไปขายของจ้ะ
แค่นี้เหรอ
สวยมาก ฮะ
แค่นี้เหรอไม่ใส่อัน dessous
ก็ใส่นิดหน่อยนะลูกเออเดือนมีนาเดี๋ยวแม่ค่อยใส่อังมาร์กมันจะได้ไม่หนาวมากนะ
อ๋อ โอเค
เสื้อสวยๆผ้าขาวม้า ทุกอย่างมาจาก เป็นชื่อกลุ่มกลุ่มสตรีศรีพัฒนาจ้าหลักสูตรการเย็บผ้าด้วยมือ ที่ตั้งหมู่ที่หกบ้านศรีพัฒนาตำบลกุดจอกอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทเข้ารับการอบรมในโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้สตรีและครอบครัว ชุมชนบ้านศรีพัฒนาเดิมเป็นชุมชนเกษตรกรรมเป็นรายได้หลักแต่ประสบภาวะฝนแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่งผลกระทบไม่สามารถทำการเกษตรกรรมได้ผู้นำชุมชนจึงมีแนวคิดฟื้นฟูการปักลายผ้าโบราณลาวคลั่งจากบรรพบุรุษชนชาติลาวเมืองหลวงพระบางเวียงจันทร์เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและเป็นการอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามที่มีชีวิตที่มีวิถีชีวิตดั้งเดิมคือทอผ้าใส่กันเองทั้งผ้ามัดหมี่ผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าขาวม้า ผ้าผืน ผ้ายกดอกและได้มีการพัฒนาต่อยอดลวดลายการทอให้ทันสมัยตามความต้องการของตลาดแต่ยังคงเอกลักษณ์ของเดิมไว้จนได้รับความนิยมกลายเป็นเครื่องแต่งกายประจำจังหวัดอาทิการส่งเสริมให้บุคลากรของหน่วยงานภาครัฐใส่ประจำวันเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาไว้ส่งเสริมให้นักเรียนสวมใส่ไปโรงเรียนหรือวัยรุ่นและวัยทำงานไว้ใส่ออกงานบุญ กลุ่มมีการสร้างความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องโดยการบูรณาการภาคีเครือข่ายในโซนพื้นที่ใกล้เคียงและภาคเหนือของประเทศไทยเพื่อร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในการสร้างลายผ้าให้คงไว้ต่ออย่างต่อเนื่องอีกทั้งประสานขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามาสนับสนุนองค์ความรู้วิทยากรต่างๆในการสนับสนุนและช่วยเหลือทุกภาคส่วน นี่จะเป็นฝีมือของกลุ่มสตรีศรีพัฒนาจ้ะสวยงามมากๆ นี่จ้ะสวยอะป๊าป๊าเบียง